ครับอยู่ที่หน้าบขสใหม่สกลนครนะครับก็จะพาซอยจุครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ของโอมไทสกลครับนี่คือ
ครับตอนนี้ หน้าร้านครับ
เปิดใช้บริการทุกวันทุกค่ำคืนนะครับ
ซอยจุ
ครับผม ครับผมนี่ครับ อยู่ครับอยู่เส้นนี้เลย
ในอนุมันแดงนะครับก็จะมีอาหารหลากผม
หลากหลายชนิด ครับแล้วก็ อยู่ภายในนะครับ ครับผม ครับผม VIP ครับผมแลนด์มาร์กนะครับไม่มีการแสดงสด ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส้มตำครับผมทางด้านของทีมงานของน้องสาวด้วยกันแล้วกันครับแล้วก็ทางนี้ครับเมนูก็ครับสามารถโทรสั่งจองได้เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ต่างนะครับตำรับ
พามาดู ครับผมภายใน
ทิ้งอดีตกลับมารวม
ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับเมนูก็จะมีเท่านี้ต่างๆครับลาบก้อยซอยจุนะครับครับผมเนื้อเราสดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้มครับผม ต้มเปื่อยครับผม ถ้า
ก็
หัวค่ำอย่าลืมแวะมาชิมด้วยนะครับแล้วก็จะมีเมนูหมูสวรรค์แต่ ยังไงก็จะ กับ Facebook ครับผมโอมไทสกลกันและกันฝากไว้ด้วยสำหรับร้านครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตร